แล้วทำไมไม่ก่อนออกจากบ้านไม่ทำธุระให้เรียบร้อยอ่ะ
ก็กูยังไม่ปวด กูก็ถามเจ้าภาพจ่าเจ้าภาพ
นี่
ห้องน้ำอยู่ตรงไหน เจ้าภาพเขาก็ตอบมาเลย
ทำไม
ฉันก็ยังไม่ได้เข้า
ก็เขาก็ยังไม่ปวดเหมือนมึงนั่นแหละ
กูก็งงเหมือนกันบ้านเขาจริงปะเนี่ย
เขามีรถนี่ไงขว้ามือเนี่ย
รถไหน
รถเนี่ยรถห้องน้ำ
รถห้องน้ำไง
โอ้ยกูไม่เข้ารถ
ทำไมเล่า
หายกูเคยเข้าไปรถห้องน้ำเคลื่อนที่เนี่ยตื่นมาอีกทีนึงเปิดมาถึงเทศบาลแล้ว
มึงเข้าไปนอนในห้องน้ำเหรอ
มันลิ้นกูก็พัน
มึงก็ไม่ตื่นอ่ะ
เออ
เออ
เล่นไปเถอะ
แล้วมึงก็ใช้ผิดวิธีนะ เข้าไปนอนในห้องน้ำ
อย่า แซวมั่วซั่วแถวนี้พวกกูเยอะนะอาจารย์บิ๊กบางใหญ่พวกกู
โอ้โหจริงเหรอ
เขา ขายวัตถุมงคล
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยดิ
เออกูตอนเย็นก็มาบอกอาจารย์ ขอพระหน่อย
ตอนย้อน
ตอนเย็น
เมื่อตอนย้อนนะเออ
ตอนเย็น
เออมึงใจเย็นๆก่อน
อะตอนย้อน
อาจารย์แกะพระ
เพิ่งฉากแรกมึงลิ้นพันตั้งแต่ฉากแรกเลยเหรอ
ทะเลาะกับอีกคนที่บ้าน บอกอาจารย์ขอพระองค์หนึ่ง
อืม
อาจารย์บอกโอ้ยมึงอยากได้พระไง
อืม
7 โมงเช้ามึงไปรอเลยหน้าปากซอยบิณฑบาตหลายองค์เลย
เออ
หายจะให้เอาพระสงฆ์เลี่ยมคอ นี่มึงห่างกับกูมั่งก็ได้กูยิ่งลิ้นพันอยู่
ฝากงานกันไปด้วยนะจ๊ะ 19 ธันวาวันเกิดพระเอกศรราม ปีนี้ก็จัดคอนเสิร์ตใหญ่ สนุกกว่าปีที่แล้วแน่นอน ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอน แต่ว่าปีนี้ไปจัดกันที่โลตัสอยุธยา 19 ธันวาตรงกับวันศุกร์รับรองนี่ เรื่องงานเรื่องอะไรสบายเลย
บัตรแถวหน้าเราตั้งใจว่าจะเปิดสัก 1,500 แถวหลังเราเปิด 3,000
เนาะ
เอ้า
แล้วทำไมข้างหน้าแพงกว่าข้างหน้าล่ะมึงก็พูด
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะเออ
ก็เปิดอย่างนี้นี่แน่แล้วยายคนนั้นบอกแม่ขอจองบัตรแถวหน้ากูบอกหมดเหลือแต่แถวหลัง
ทำไม อ๋อ
เดี๋ยวกูเริ่มขายแถวหลังก่อนแถวหน้าค่อยขายวันใจถึง
เออ เออ เออเข้าท่าเข้าท่าเออนี่ดีกูยังไม่ประกาศราคาบัตรไปนะเนี่ย แต่ว่า15นี้เปิดขายกลุ่มปิดแล้วมีคนซื้อไว้เลยไว้ดูย้อนหลัง
จ้า กลุ่มปิดขาย 4,800
ใช่ ทำไมแพงจัง
เอาขายไปก่อนมึงเชื่อกูเผื่อฟุกได้
199ซื้อได้ที่เพจ SN ออนไลน์ขีดซื้อกลุ่มปิดวันที่15นี้เปิดขายวันแรกซื้อไปเลยซื้อไว้ดูเผื่อคิดถึงเบลอะไรเงี้ยเผื่อมันออก
จ้า
อ่าใช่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 
ไปจากคณะอะไรเงี้ยอ๋อใช่ก็จะได้ดูย้อนหลัง
เฮ้ย
ไว้รำลึก
ก็
แม่เกาะยันตายนะแน่ อย่าให้ไป
นู่นไปเกาะไอ้ตัวนู้นนู่น
ไม่เกาะอะไรเรามันจะขับรถเวทีอยู่ มึงก็พูดไปนี่ขยับจริง
พี่กระถิน
เออว่ายังไงล่ะไอ้หมา
ฉันเนี่ยไม่เข้าใจเลยพี่นี่โลกใบนี้เนี่ยเกิดมาทำไมต้องมีคนรวยคนจนทำไมไม่ให้ทุกคนรวยเหมือนกันหมดเลยล่ะ
เอา
มันไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
มันเป็นแบบนั้นไปไม่ได้หรอกมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยัง
เอ้า
ใช่ไม่ได้
ไงแต่ถึงแม้ว่าบ้านเราจะจนเนี่ยนะแต่ว่าพ่อกับแม่ของเราเนี่ยก็ทิ้งวิชาความรู้ให้พี่นี่พี่กฐินเนี่ยเป็นหมอยาเอา รับรางวัลก่อน
อ่ะคุยกันก่อนคุยกันก่อน
อ่านป้าเข้า
เออ
มึงอันเนี้ย
อ่านป้าก่อน
เอออ่านว่ายังไง
มึ นั่นแน่ไหนพี่ใครนะ
มันบอเหมือนกัน
ฮะ
แบงค์อย่างเงี้ยแบงค์
ไม่ใช่เบลเลย
แล้วเบลอะ
เบลต้องงี้เบล
อ๋อแต่ถ้าแบงค์
อ๋อนี่
แบงค์เบล
เออนี่ถ้าใครมาเรียกต้องเรียกแบบนี้หรือเปล่า
เบลแต่ถ้าเจนอีกอย่างหนึ่ง
ยังไงอ่ะ
เจน นี่เรียกเจน
ไม่มีใครข้ามลุกมาให้รางวัลฉันแล้วเอ้า
มึงถอยหน่อยที่พายคิดเป็นไข่ติดขาเลย มึงกลัวกูจะนี่เอ้ยเป็นการ
ขอบคุณครับได้เลย
เออ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อมาจากอเมริกาเลย
เฮ้ยมึงถามเขาดินั่งเครื่องมาหรือเดินมาวะ
เอ้าเขาปั่นจักรยานมา
สุดยอดขอบคุณครับมาจากอเมริกานี่ไอ้ทองมึงเชื่อกูเหรอ
ครับ thank you
มึงได้มาเท่าไหร่มึงคืนไปให้หมดเลย
ทำไม
หายเงินที่ไหนเนี่ย
เออกูก็ไม่รู้เนี่ย
มึงดูสิเนี่ยประเทศเราในหลวงแบบนี้เหรอไม่มีนะตาโง่
แบงค์การ์ตูน
การ์ตูนเอามาให้กู
เอาแล้วจะเอาไปทำไมเล่า
เอาไปให้ลูกกูเล่น
นี่เออ นี่ท่านเนี่ยกระถินเนี่ยเป็นหมอยา
ก็ไม่รวยอ่ะ
เอ้าแต่ว่าก็เลี้ยงเองสองคนสามคนนี่มันจะโตนะเว้ย
อย่ามาดู
เอออย่ามาดูถูกหมอยานะนี่หมอยาท่าฉลองยังสู้ข้าไม่ได้เลย
สู้ไม่ได้แล้วทำไมเขาดังเอาดังเอาพี่ไม่เห็นดังสักทีเลยเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวก็ดังนี่
ทำไม
มีเรื่องจะคุยให้ฟัง
เรื่องอะไร
คุยอีกแล้วคุยอีกแล้ว
แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าข้าแกล้งไง นี่หลังบ้านเราอะรู้จักหรือเปล่าที่ชื่อเบลอะ
ไอเบล
เบลอะ
อ๋อฉันรู้ที่เมียมันมีผัวเป็นยามอ่ะ
เออดังมากข้าวดังมากอันเนี้ย
ใช่เหรอ
ใช่เขาลือทั้งหมู่บ้าน
ที่เมียชื่อแก้วอะน่ะ
ใช่
เออ
เอ้ามันมีผัวเป็นยามแล้วเหรอ
อืม
มันไม่เป็นยามแต่มันไปได้กับยามมาสิ
เฮ้ยกูถามจริงๆนะบ้านมึงอยู่แฟลตปะเนี่ย
เฮ้ยมึงเป็นอะไรเนี่ย
ข้าวมันดังเว้ย
ก็โมโหแทนไอ้เบลมัน
ไอเบลมันก็มีเมียเป็นครูไม่รู้หรอ
เอ้าใช่เหรอเอ้าแล้วนี่คนชื่อแก้วไม่รู้แล้วเหรอ
ไม่รู้หรอกไม่รู้เรื่องของมันครอบครัวให้เขาไปคุยกันเองหรอก
เอ้ย
ต่างคนต่างไม่รู้ไง
เออเบาได้เบา
มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
รำคาญไอ้นี่เนี่ยนั่งทับตีนกูเนี่ยเอาไอ้เบลมันเป็นอะไร
มันเป็นอะไร
เมียมันนะที่ชื่อแก้วนะมาหาข้ากะทิน
อ้าว
มาบอกว่าผัวมันเบลอะนอนติดเตียงเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยนี่พูดได้คำเดียวอะ
ว่า
แก้วแบบเนี้ย
โอ้
มันรักเมียมันไง
เป็นหนักนะเนี่ยสง สงสัยพระที่เป็นเหรียญนั้นหลุดติดคอ
ติดคอ เออเช้าเยอะเกินไปไงเออนั่นแหละ
เยอะเกิน มันก็เลยเอามาพาดเลย
เออเป็นหนักเลยนะเดินไม่ได้ทำอะไรไม่ได้มันก็เลยมาขอให้ฉันกระถินนะช่วยหน่อยนี่ฉันก็เลยปรุงยาสูตรฝีมือเลยสูตรพิเศษเลยนี่เพิ่งได้มาใหม่เลย
และทำยังไงนะ จริงเหรอ
นี่รู้หรือเปล่าเอาไปให้ไอเบลกินได้3
เออ
วันมันพูดได้3 คำแล้วโว้ย
โอ้โหเบลรักแก้ว
แก้วแก้วแก้ว แบบเนี้ย
เฮ้ยฝากบอกให้เบลเลิกแดกยาเถอะ
เฮ้ย
ยาแกไม่ดีหรอกต้องสู้ยาข้านี้
เฮ้ยมันกำลั งออกฤทธิ์ไง
เอ้ามึงก็ ปรุงยาได้เหรอ
กูแอบดูเขาทำมาแต่กูมาแปลงสูตรกู
เอา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
เอง
ไม่ได้แอบดู
แม่งจะทำแข่งกับพี่แล้ว
ยาลูกกร
โอ้โห
รักษาใคร
ตะมอก
มอกไหน
ตะมอกผัวยายหญิงอะ ที่ลูกเขาเล่นลิเกชื่อไอ้มวยเจนอะไรนี่แน่
ชื่อคุ้นๆเนาะ โอ้ยคนนั้นสวยนะ
เออ
เออมันสวยไอ้คนนั้นนะ
อ๋อ
นั่นแน่
ตะมกบึงกาฬนะเหรอ
เออตะมอกที่นี่เมียไปเที่ยวกะลี่บึงกาฬนะ
โอ้
ตะมอกตะมอกเนี่ยคนบ้ากามบ้าผู้หญิง
เอา เบา
ทำไมเล่า
เบาสงสาร
เออพี่
ใครรู้จักเขาเลิก
เขา
แกรู้จักเหรอ
ไม่ ก็สงสารเขา
นี่ล่า
ขับรถอย่างเดียวก็เหนื่อยแล้ว
ตะมอกนี่ล่าสุดไปเที่ยวผู้หญิงที่บางใหญ่
เอา
ไม่
เอ้า
เชื่อไหมเวรกรรมไปขโมยรองเท้ากะลี่โดนตี
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมึงรู้ได้ไงว่าเขาไปเที่ยวอ่ะ
เดิน เขาเล่าสู่กันฟัง
อ๋อ
เอามึงไม่ได้ไปเลย
นี่
ไปต้องเพี้ยเลย
มา
มันพาพ่อตามันไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตะมอกโดนตีเดินไม่ได้พูดไม่ได้เรียกเมียได้คำเดียว
ว่าไง
ว่า
เย่
โอ้โห นี่เป็นหน้าฝ่ายเบลอีก
ก็หนักว่า
น่าจะหนัก
ล่าสุดกูให้กินยาลูกกรไปไม่ถึง3 เดือนมึงเชื่อไหม
ยังไง
ตอนนี้เดินปลอเลยใช่ไหม
ไง
เอา แล้วชื่อเมียไปไหนอะ
แล้ว ไม่อยู่แล้วแดกลิ้นตัวเองแล้ว
มึงนี่ปรุงมั่วเนี่ยแอบดูเข้าเดี๋ยวเข้า
นี่
เออ
ตายไปทำไงเนี่ย
บ้านเราอะอยากไปรักษาใครเลยกูว่า
หยอกหยอก
เออ ก็ถึงไม่รวยอย่างนี้แล้ว
เออได้
เออนะเดี๋ยวมันก็รวยเองนั่นแหละ
พี่อะปรุงยาไปเถอะ ไม่รวยหรอกฉันเนี่ยตั้งใจไว้แล้วเดี๋ยวออกจากบ้านไปวันนี้เนี่ยฉันจะไปหาซื้อลอตเตอรี่เลย
ตั้งใจ
อืม
แล้วแต่ละนี่
แล้วยังไงเราจะรวยยังไง
คนเราสมัยนี้เนี่ยก็หวังถูกหวยรวยหุ้นกันทั้งนั้นแหละ
เออ
แต่ว่าเราเป็นคนจนใช่ไหมเรามีทุนแค่ไหนก็ซื้อแค่นั้นซื้อ2
เออ
ใบพอถ้าถูกมาเนี่ยนะ12
สองใบ
ล้าน
โอ้โห
จะเอาไปใช้อะไรให้หมดนะ
สองล้าน โอ้
เออใช้ไม่หมดหรอกแต่ว่าถ้าฉันได้12 ล้านมานะเห็นที่ตรงนี้ไหมเนี่ย
โหตรงนี้เลยเหรอ
เออฉันจะวานซื้อให้หมดเลย
โอ้โห
อ่ะ น้ำตาจะโท
พี่ลอตเตอรี่2 ใบสิ
ไม่ใช่
เขาไม่ได้มาขาย
เข้ามาค่ายพอดีมั้ง
เขามาขอเพลง
เอามาข้อเพลงเหรอ
เออ
ทำไมเขาไม่หาดนตรีมาล่ะ
ข้อเพลงอะไรจ้า
อ่ะ
น้ำตาจ้าโท
ได้ครับ
เออมา
เดี๋ยวจัดการ
น้ำตาจ้าโท
ได้ครับ
ซึ้งๆนะ
ซึ้งๆเลย
สิ้นสุดกันที พอสิ้นสุดกันที
เอา มึงไม่ร้องให้จบล่ะ
เอาอีกเอาอีก
ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน ไม่ว่าชาตินี้ชาติไหนจะเจอกัน
เออ
ก็20 บาทเอาเลยนักหนาลูก
นี่ถ้า200จบเพลงใช่ไหม
เอางี้เดี๋ยวให้คนออกมาร้องให้ฟัง เดี๋ยวคน สวัสดีมึงไหว้เขายังลูก
เออสวัสดีจ้า
เออ
ขอบคุณจ้า
ใครอ่ะ
คนเมา
เออ
ไว้คนเมา
เดี๋ยว12 ล้านมึงไปไหน
ฮะ
12 ล้าน
อ่า เออ นี่มึงคุยกับเขารู้เรื่องเหรอ ก็เป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
เอ้าถูกหวย12 ล้านมึงจะซื้อที่หมดเลย
เฮ้ย ซื้อแล้วยังไงต่อ
ซื้อไม่ได้แล้วกูได้มาแค่20นะ12 ล้านเนี่ยกว้านซื้อที่เลยทำไมรู้ไหม
เออ ทำอะไรแล้ว
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้ง
ว้าว
นี่เลี้ยงได้ทั้งปีเลยนะแล้วต้องนี่มันมีหูพันตัวเล็กตัวใหญ่นะอะไรเงี้ย
อุ้ย เออ เออ
รวยนะพี่กฐิน
โอ้ยรวยรวย
โอ้ย
ฉันจะรวยแบบพี่นะ
เฮ้ยรวยรวยรวยเดี๋ยวกูไปอยู่ด้วย
มึงเลี้ยงไม่เป็นเดี๋ยวมันก็ตายยกบ่อ โอ้ถ้ากูเป็นมึงนะกูถูก12 ล้านนะกูไม่เอาหรอกไปซื้อกุ้งอ่ะกูจะซื้อเป็ดให้หมดเลย12
เอา
ล้าน
เอ้ามึงจะซื้อเป็ด
เออ
12 ล้านเนี่ยมึงซื้อเป็ดหมดเลยเหรอ
ซื้อหมดเลย
โอ้โหทีนี้เป็ดมึงไม่เป็นหมื่นหมื่นตัวเลยเหรอ
ก็หลายหมื่นตัวเด็ท้อง
โอ้โหมันเยอะนะ
เอาเยอะที่
เอาแล้วถ้าเป็ดมึงเยอะขนาดนี้แล้วมึงจะเอาเป็ดมึงไปไว้ที่ไหน
ก็ไว้ในบ่อกุ้งมึงไง
เอาแล้วมึงเอาเป็ดมึงไว้ไม่ได้บอกกุ้งกูได้ไงเป็ดมึงไม่กินกุ้งกูเลย
เอาถ้าเกิดว่าโดนเป็ดกูแดกไปก็ถือว่าซวยไง
เอามึงจะพูดแบบนี้ได้ไงเนี่ยมักง่ายนะเนี่ย
ก็มึงซื้อที่หมดแล้วกูจะเอาเป็ดกูไว้ไหนแล้ว
นี่มึงนี่ใช้ไม่ได้เนี่ยมึงเป็นเพื่อนกูเนี่ย
ไม่
ฮะไม่ได้เลยเพื่อนเป็ดมึงออกจากบ่อกุ้งกูไปเลย
ไป อะไรกูไม่เอาออกอะ
ก็พรุ่งนี้ไม่ต้องมาให้กูเห็นเลยที่พิจิตรอ่ะ
อุ้ยจำแม่นเชียว
ไม่ต้องไปเลย
เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย
จะไปไหนก็ไปเลยเอาเป็ดมึงไปด้วย
ฝากไว้หน่อยโอ้โหกูไปก็ได้
เลิกครบเลิกครบเลย เลิกครบ
หยุด ฉันถามจริงนะ แกซื้อลอตเตอรี่หรือยัง
เออ โอ้โห
ฉันจะซื้อเลย
นี่มึงเห็
ทะเลาะกันเนี่ย
นมันเดินไหม เดินเหมือนลิง
เอาเดินไหมสิเดินเดินไหมเอา
เอ้ยยอม
เอาพี่ฉันลืมไปฉันอินไปหน่อย
เอ
แต่ว่าฉันซื้อแน่แหละ
อ ไม่ต้องทะเลาะกันนี่เอาเวลาทะเลาะกันเอาไปทำมาหากินดีกว่าเนี่ยสายป่านนี้แล้วยังไม่
โอ้